สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับสู่channel ป๋าโมกสายบอลนอก VIP นะครับ ที่ป๋าจะ มาให้ทีเด็ด วันละตัวถึง 2 ตัวแล้วครับ พร้อมเทคนิคดีๆนะฮะ ก็ช่องนี้นะครับเป็นช่องบอลเต็งของป๋านะฮะส่วนป๋าเปิดช่องใหม่นะครับเป็นช่องบอลสเต็ป2นะครับชื่อช่องว่าป๋าโมกบอลสเต็ป2นะครับก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ป๋าด้วยนะครับ วันนี้ป๋ามีเทคนิคการเล่นบอลสกอร์สูงมาฝากกันนะครับ1คู่เลยนะฮะก่อนที่จะมาดูกันวันนี้ไปดูของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ เมื่อวานเนี่ยป๋าให้ สูงแรกไป2คู่นะครับ ไอ้ทีเด็ดสูงแรกไป2คู่นะฮะ ใครอยากรู้เทคนิคเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยนะฮะ คู่แรกเนี่ยป๋าให้ พาเดบอนนะครับ กับดัมสตัดนะครับป๋าให้สูงแรกไปที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะฮะ ครึ่งแรกเนี่ยก็ 1-1 นะฮะกินเต็มครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นคัมบุกนะครับกับเทลสตาร์นะครับป๋าให้สูงแรกไปที่ลูกครึ่งนะครับก็สกอร์ 2-1 นะฮะกินเต็มอีกคู่หนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลกันวันนี้เนี่ยแล้วก็เทคนิคกันวันนี้เนี่ย ไปฝากกลุ่มนิดนึงนะฮะป๋ามีกลุ่มนะครับกลุ่มทีเด็ดบอล VIP นะฮะในกลุ่มของป๋านะฮะ เป็นทีเด็ดบอล VIP ที่ป๋าให้ทุกวันนะครับนะมี บอลเต็งนะครับคือโคตร VIP นะครับแล้วก็บอลสเต็ปเนี่ยจะเป็น VIP ธรรมดานะครับหรือใครชอบเต็งก็เล่นเต็งได้เลยนะฮะ ก็ผลปรากฏของเมื่อคืนครับนะก็ตายอีกแล้วนะครับในกลุ่มนะก็ป๋าผิดพลาดอีกนะครับคือป๋าเนี่ย ทำตามคำเรียกร้องคนในกลุ่มไปหน่อยป๋าไม่ทำตามใจตัวเองนะครับ ถ้าป๋าทำตามใจตัวเองเนี่ยป๋าจะให้ทีเด็ดช้าหน่อยแต่ชัวร์แน่นอนนะครับเพราะป๋าจะรอให้ราคาน้ำมันนิ่งนะฮะและป๋าก็ให้แต่ในกลุ่มเนี่ยเรียกร้องว่าขอทีเด็ดเร็วหน่อยได้ไหมอยากแทงบอลบางทีแบบอยากแทงตอนเย็นเพราะตอนคืนไม่ว่างแทงอะไรเงี้ยแต่ป๋าต้องให้ก่อนนะครับ ป๋าก็ไม่โทษสมาชิกในกลุ่มนะป๋าโทษตัวป๋าเองนะที่ป๋าไม่รอบคอบพอนะครับนะก็อาจจะผิดพลาดกันนะครับแต่ใครที่ตามป๋ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะรู้ว่าป๋าเนี่ยส่วนใหญ่จะทำกำไรให้นะครับไม่ค่อยผิดพลาดเท่าไหร่นะครับ แต่มาเจอผิดพลาดทีผิดพลาดหนักนะครับแพ้ 7-0 นะฮะโอ้โหเจ็บปวดนะฮะ อ้าวใครอยากเข้ากลุ่มป๋ามานะครับมารับทีเด็ดแบบนี้นะครับป๋าแก้ตัวแน่นอนนะครับตามป๋าทุกวันมีกำไรแน่นอนไม่ขาดทุนแน่นอนนะฮะ ก็ ใครอยากเข้ากลุ่มมานะครับเพียงแค่แอดไลน์ ID ป๋ามาเลยครับมุมล่างขวามือครับ PAHMOK 898นะครับหรือว่า อยากจะ แอดเป็นลิงก์นะครับไม่ถนัดแอดไลน์ก็กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับป๋าจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะฮะเป็นลิงก์ ID ไลน์ป๋า QR code ป๋านะครับที่กดเข้าไปแล้วก็เป็นเพื่อนป๋าได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์รหัสนะฮะ วันนี้ไปดูกันเลยเทคนิค บอลสกอร์สูงนะครับป๋ายกมา1คู่นะครับหยิบมา1คู่วันนี้ครับเป็นโปรดุเซียดอร์ทมุนด์เอ้ยไม่ใช่ โปรดุเซียกัดบักครับโปรดุเซียมึนเชียกัดบักครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะโอ้โห ล้วนนะครับโปรดุเซียนี่จะดอร์ทมุนด์อย่างเดียวเลยนะฮะมาดูกัดบักครับกับเลเวอร์คูเซ่นนะฮะ ป๋าคู่เนี่ย ป๋าจะให้เป็นเทคนิคสกอร์สูงเลยแล้วก็มาดูกันว่ามีกี่ประเด็นนะครับกี่เหตุผลที่ต้องเล่นสกอร์สูงนะครับหนึ่งเลยนะครับประเด็นที่1เลย สัดส่วนราคาบอลครับ สัดส่วนราคาบอลเนี่ยคู่เนี่ยนะอยู่ที่ ราคาเสมอนะครับราคาเสมอ แล้วก็นะครับสังเกตว่า เห็นไหมฮะ จะต่อทั้งสองฝั่งนะครับ จะต่อทั้งสองฝั่งยังไง ราคารองเนี่ย เป็นกัดบักเนี่ยต่อปอนะฮะเจ้าบ้านต่อปอแล้วก็ราคาเสริมเนี่ยเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับต่อปอเหมือนกันนะฮะต่อทั้งสองฝั่งเลยนะครับราคาต่อทั้งสองฝั่งแล้วก็สัดส่วนบอลเนี่ย ถือว่า ต้องเกินมาตรฐานนะครับเกินมาตรฐานคือราคาเสมอเนี่ยส่วนใหญ่บอล เยอรมันเนี่ยจะอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับจะอยู่ที่ราคานี้นะครับบอลราคาเสมอนะ แต่อันนี้ครับราคาหลักเปิดมาที่2ลูกครึ่งครบ3นะครับ2ลูกครึ่งครบ3แล้วก็ราคารองเป็น3ลูกนะฮะ นี่ถือว่าเกินเกณฑ์มันนะครับนะประเด็นที่2นะครับประเด็นแรกคือสัดส่วนราคาบอลนะฮะ ประเด็นที่2คือสกอร์สูงต่ำนะครับ ประเด็นที่3นะครับคือราคาน้ำนะครับราคาน้ำเนี่ยต้องเป็นน้ำดำทั้งสองฝั่งนะฮะราคาน้ำต้องเป็นน้ำดำทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับสูงเนี่ยอยู่ที่ 0.92 นะครับแล้วก็ต่ำเนี่ยอยู่ที่ 1.00 นะฮะ แล้วก็ไปดูประเด็นนอกหน้าเว็บไซต์แทงบอลหน่อยนะครับประเด็นนอกหน้าเว็บไซต์แทงบอลจะมีบ้านผลบอลนะครับ เทคนิคการดูเลยนะครับ เทคนิคการดูสกอร์สูงนะครับถ้าใครได้สังเกตจาก บ้านผลบอลนะครับเคยมีไหมครับเคยมีใครไหมที่แบบว่า วันต่อมาเนี่ยสมมติเราแทงบอลแล้วบอลเราตายเนี่ยวันต่อมาเราเข้ามาดูเลยว่า ทำบอลเราตายเพราะอะไร แล้วบอลคู่เนี่ย มันชนะเพราะอะไรราคาน้ำเนี่ยชนะเพราะอะไรแพ้เพราะอะไรเคยมีใครเคยดูไหมครับ ถ้าใครได้สังเกตนะครับจะสังเกตเลยว่าราคานี้นะครับ ราคาปอลบ10นะครับ เกือบทุกคู่เลยนะครับราคาปอลบ10ไหลลงเสมอนะครับราคาปอลบ10ไหลลงเสมอ ส่วนใหญ่จะออกสกอร์สูงเกือบทุกคู่นะครับส่วนใหญ่จะออกสกอร์สูงเกือบทุกคู่เลยนะฮะ นี่ก็คือประเด็นที่4นะครับที่ต้องสังเกตกันนะฮะ ประเด็นที่5เนี่ยก็คือ สถิติเก่านิดนึงต้องเช็คสถิติเก่านิดนึงนะครับนะ สถิติเก่าเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นแบบ 4-3 3-1 2-1 นะฮะแล้วก็มี 2019 หลุดมา 1-0 แล้วก็ 2018 5-0 ถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจบกัน3ลูกเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ 80% เลยสำหรับ5นัดหลังสุดนะครับ แล้วก็มาดู ฟอร์มนิดหน่อยนะครับส่วนใหญ่อันนี้ป๋าไม่ค่อยจะมาอธิบายในคลิปนะครับเพราะว่ามันดูได้ทั่วไปนะฮะมันไม่พิเศษพิโสอะไรนะ ป๋าอย่างป๋าเนี่ยต้องเหนือกว่าคนอื่นนะครับ ไอ้พวกแบบมีในตามเน็ตตาม YouTube เนี่ยป๋าไม่บอกนะฮะป๋าไม่เอามา บอกนะฮะ ป๋าต้องแบบเป็นเทคนิคที่หาไม่ได้จากไหนครับมีช่องป๋าช่องเดียวเนี่ยถึงป๋าจะ บอกนะครับ อ่ะมี5ประเด็นนะครับหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยนะฮะประเด็นที่1คือสัดส่วนราคาบอลนะครับประเด็นที่2คือสกอร์สูงต่ำ ประเด็นที่3คือราคาน้ำนะครับราคาน้ำดำ ประเด็นที่4เนี่ย คือ ราคาหน้าเว็บไซต์บ้านผลบอลนะครับเป็นราคาปล-10ไหลเสมอนะฮะ ประเด็นที่5คือสถิติเก่านะครับที่ดูกันสกอร์สูงนะฮะ อันนี้ก็ดูได้นะครับในเว็บไซต์บ้านผลบอลนะครับก็ดูได้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะฮะ เปอร์เซ็นต์ บอลสูงเนี่ย2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยมาดูเบส3ลูก5เป็นหลักนะฮะ เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย2ลูกครึ่งควบ3เนี่ย ตอนแรกเนี่ย มันเปิดไปที่3ลูกนะครับแล้วก็ไหลเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับ น้ำก็อยู่ที่ 0.85 เองนะฮะส่วนต่ำเนี่ยน้ำอยู่ที่ 1.05 นะครับ ถ้าเป็นน้ำดำน้ำแดงเนี่ย 0.85 จะเป็นน้ำดำนะครับแล้วก็ ต่ำเนี่ยจะเป็นน้ำแดงประมาณ 0.95 หรือเปล่า 0.95 0.92 เนี่ยถึงจะเป็น 1.05 นะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำแดงเป็นน้ำดำนะหลายคนก็งงนะฮะ อ่ะ แล้วก็มาดู สูงแรกกันนิดนึงนะฮะสูงแรกกันนิดนึง สูงแรกเนี่ยสังเกตได้ว่านะครับ1ลูกเนี่ย เปิดมาที่ 0.71 น้ำดำนะครับส่วนน้ำแดงเนี่ย 0.79 หลายคนสงสัยว่า 0.79 เนี่ย0.79 เนี่ยน้อยหรือเปล่าไม่น้อยนะครับ ถ้าท่านแทงราคานี้นะครับ แทงต่ำราคานี้แทง100ได้100แต่ท่านไปเปลี่ยนน้ำแดงเป็นน้ำดำเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวไปให้ดูนะฮะกดตรงนี้ครับ นะเปลี่ยนน้ำแดงเป็นน้ำดำเนี่ยจากน้ำแดง 0.79 เนี่ยจะเป็น 1.27 เลยนะครับ เห็นนะราคาไม่น้อยเลยนะครับ ก็แทง100นะครับจะได้127 บาทนะเห็นไหมครับเทคนิคการเปลี่ยนน้ำแดงเป็นน้ำดำนะฮะ ดังนั้นเนี่ยป๋าดูว่า คู่เนี่ยสกอร์แรกมีแน่นอน1ลูกอ่ะ และเราต้องมาลุ้นลูก2นะครับเพราะเราจะเล่นราคานี้เลยนะครับราคานี้เลย ถ้าใครกดราคาเนี่ย 0.84 เนี่ย แทง100ได้100นะครับถ้ากดน้ำแดงแต่ถ้ามาเปลี่ยนน้ำเป็น HK นะฮะ แทง100นะครับได้119 บาทนะครับ นะ ก็เปลี่ยนน้ำตรงนี้ได้เลย ดังนั้นนะครับป๋าให้วันนี้นะครับป๋าขอสรุปเลยแล้วกันนะครับป๋าให้คู่เดียวเน้นๆเลยนะครับ ก็อยากจะฝากอีกทีนะครับกลุ่ม VIP ของป๋านะครับถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็ ตอนเนี้ย มีปัญหานิดหน่อยนะครับเลยยังไม่มีไลฟ์สดสอนเทคนิคนะครับ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ย ป๋าจะเริ่มไลฟ์สดสอนเทคนิคการแทงบอลแล้วนะครับไลฟ์สดในกลุ่มเลยสอนเทคนิคการแทงบอลแบบหมดเปลือกเลยนะครับใครอยากรู้เทคนิคดีๆใครอยากมีเทคนิคการแทงบอลต่างๆนานานะครับสามารถแอดไลน์ป๋ามาเพื่อขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับรับประกันว่าเด็ดแน่นอนนะครับนะ เอานี้มาสรุปกันเลยนะครับ เยอรมันบูเดลิก้านะครับ นะ โบรุสเซียมึนเซ่นแกลดบัคนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ2บินนะฮะแล้วก็อีกบินหนึ่งอ่ะสูงแรกนะครับที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ป๋าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆที่ป๋านำมาสอนกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ